มาแล้ว มาแล้
ยังบ่ได้อาบน้ำมาได้แต่เดินมาเนี่ย
ว มาแล้
ไปก่อนนะ
วกินฮอดดิกินฮอดดิ
ว่าฮอดไว้อย่างไรเนาะ จะได้เลิกเลิกมา ใช่แหละนี่
กินฮอดบักละกินฮอดบักฮอดบักละกินฮอดกินฮอดบักละ
ว่าฮอดอีนี่ด้านมาแท้
อะไรเห็นอะไร
จะพาเมื่อเฮือนผมบ่
อะไร
เออ เอาไปเฮือแล้วไปคือลงหาให้ลูกไปแล้วเห็นไหมล่ะลูกไปแหละเข้ามาแม่
แม่ซื้อขนมมาให้
ไปหนึ่งจ้ะ
แม่คนถิ่มเบิดแม่
โอ้ แล้วลูกมันไปนะหมอ
แม่คนถิ่มเบิดอ่ะ
คุณจ้าจะพอหมูบัวมาก็ดีเออ
อุ้ย ฮ่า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  ปากเจอเบิดเลย ปากเจอเบิดเลย
แล้วก็แบก
ปากเจอเบิดเลย
แล้วก็แบกกี่ชบไป
มาเนี่ยดีกว่าเฮ็ดเอ๊ะมันตกลงวะ
เนาะเขาก็ไม่ได้ผักเขาเนาะเขาอยู่สุกเขาพัก
นั่นนี่แหละพอเห็นหลอกง่ายเลยพัด
บ่เจ้าก็ไม่สิหรอกเขาสิหูพุดมอน
ตกปั๊บเลยอ่ะ ใครในเห็ดมันหลอกง่ายไงแบบ ถูกลงผมไม่โยงใครเนี่ย
อ้าย อ้าย
งัดขึ้นโอ้
มึงแม่เอาขนมมาให้ก่อน
มันยังงัดกูได้แล้ว ถ้าจะปูทั้ง
นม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 
หลอกมันง่ายๆ
นมนม นมนม
เออมาพอดีเลยเว้ย เนี่ยไปหากดเทต่อแล้วหนีเลย
นี่นี่นี่นมนมนม โอ้ยคนลงแหงมาเมกเนาะ อันนี้นี่ คนเลย คนเลยมีนมนี่ เอาละ มา
ไม่อยากเลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้
ชัด เอาชัดไฟฟ้าเนี่ย มา เข่ากับพี่น้องหิวเข่าแล้ว เอามาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ นั่งนี่เอ้ยนั่ง
สบายดีพี่น้อง น้องอ้นขึ้นมายังไม่ทันกินข้าวหิวข้าว
ไป นั่งท่านกินข้าว ออกมาแต่เช้าเนาะ ก็หามากินอยู่เพื่อน กินข้าวน้ำลูกสิเด้อ
จะกินบ่หมู
นี่ลูก
ลูกศิษย์น่ะ ก่อนจะปากนี่แล้วบ่เป็นจับกินเอง ยายป้อน มันป้อนกิน
มากินข้าวพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน เข่าเด้อมันเบิ้ลกินข้าว
กินแล้วกินแล้ว
แม่จะได้จำแจวอยู่บ่
แก้วก็เด้อในถ้วยหน่อย แก้วสุดอิ้วนั่นแหละแก้วข่อย
ว่าแล้วสิไปงัดประตูใหญ่โอ้
ได้
ได้นะงัดตัวมันน้อยๆละ ไปงัดตัวนี้โอ้
งัดไม่ได้ดอกประตูไหนค่ะ
ทั้งหลอกก้อนไงคือมาตอกปู มันก็มุนแล้วประตู
เขาเรียกว่าพันตีอันอัดเขาจะตีอัดจะตีออกขึ้นได้ประตูใหญ่นี่ว่าห้ามคอยกระหลอกว่า
โอ้ ตีตอกคือได้ตอกตัวนั้นแหละดีกว่า
ตอกตัวได้
ตะปูตอกใหญ่อยู่ไม่หักก้อนตัวนี้
เดี๋ยวแม่เอาอาบน้ำเด้อทาแป้ง อาบน้ำทาแป้ง
เดี๋ยวมันแน่เดี๋ยวมันเหยียบเลย ไปลงเฮือนประกาศว่าใครประตูกับเขาอยู่ไหน
แล้วก็บอก แม่ยังทีค่ะ
ย่างหรอกเบิ่งประตูเฮือนหลังนั้นประตูเฮือนหลังนี้เอิ้นมากกับมา
มา เขาว่าได้ชุกหมด เขาชุกสองไห้หนึ่ง
ไปหอดเฮือนบ่ยอมเขาเฮือนนี่ได้ไปหา ย่างเวินอยู่ เอามี
อีน้อยมากเลยจังพาไปเกี่ยวพาราน
ยังเกี่ยวเข่าบ่
แล้วหรือเปล่าล่ะ
ยังเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเขารับจ้างแล้วว่ะ
เออโทรถามเบาวันมึงเราเกี่ยวแล้วเราเขาแล้วมันสอยแล้ว
วันละอัน150,000เขาเกกันขึ้นแม่
อืม
150,000แสนเงินก็160,000 170,000ขึ้นแล้วเนี่ย
ใครก็อยากแล้วเนาะ
มันมีคนเด้อ
อยากแล้วเขาอยากคนตกห้ำเขาอยากให้มันแล้ว
อ้าว เอาขึ้นไปไหน ฝนตกจังหวะ
มาแต่เช้าอยู่เนาะ
เย็นพี่น้อง
จะได้เข้าไปชี้ข่าวบ้านนะ
บ้านสุดท้ายฮะ
ว่าดีได้มาแท้ป่ะ
เจ้าของหน้าก็ดีดีได้ไหมเอ้ย
อืม
แล้วก็ซื้อลาบซีนให้กินเราก็ได้
อืม
น้ำอัดลมก็มีกิน ตกท้ายมากินเบียร์อีกลังหนึ่ง
อืมเรื่องเบี้ยไปล่างผม
ใครจะหลัง
เจ้าของนา
ถือเจ้าของนาดี
โย่ เขากันเรียกว่า
โน่ไปนาลางคนเบิ้ลน้ำ
เห็น ยูทูบเบอร์มา
ได้กินแต่น้ำเย็นนั่นแหละ
เราเรียกว่า
น้ำเย็นได้กินอยู่
ตายคลิปอยู่เลยก็ตายคลิปว่า
ผู้เข้าขี้ถี่เนาะแม่
อืมเพราะเขาทีบริกินได้มันคือบดีได้ จ้างก็จ้างแห้งเลยเผื่อไม่ซื้อกินอีก
กินข้าวน้ำตอนเช้าตอนเที่ยงได้ตอนแรงเลย
ตามขาดเลย เออ นี่แหละ
แล้วเห็ดก็เผาไว้นั่นเที่ยงเลย ไปก็หากินเลย ตอนเที่ยงก็ เลี้ยงอาหารดีได้เลี้ยงกันแล้ว
อืม
มือก่อนนะปิ้งเป็ดผล
เออ
จากมือ
แตงผลเลยเห็ด
อันรับจ้างเขาบ่ จากมือไม่รับจ้างเขา
รับจ้างมือเดียวนี่ก็เกี่ยวอันซอยเอาเข่ามากินซื้อ
เออน้ำมือเท่าไรฮะ
มือละ140,000เมื่อวานนี่ มื้อนี้มัน150,000บ่ สองมือก็300,000นะ
นางน้อยก็ยังอยู่ในเฮือนแล้วบ่ยังไม่ได้แล้วบ่เขาแล้ว
บุจัก แล้วเด้ซ้ำมื้อนี้
นั่งขึ้นจากบ้านแล้วเนาะ
เขาแล้วหันนะ
บอกแล้วมันบ่อยากมาแล้ว
เออ โอ้ยก็คือสิแล้ว
มันบ่อยากมาแล้ว
มันไปหาแม่นบ่
ก็ถิ่นบ้านมันแถวนั้นเนาะเรียกว่าได้ บ้านมันเองบ้านนางน้อย มันหอยล้างมือบ้านแถวนั้นกับบ้านเขา
ประตูบ้านไม่รู้ติ
ก็ถิ่นเขาเฮือนบ้านเขาอยู่ทะแขกมันอยู่ปากซัน ปากซันน่ะบนแม่นไปเฮ็ดเวียกซื่อๆ
บ้านบุญพี่บ้านพัวมันกะ
หัวกกมันนะ ก็หูวัดเลยแถวน่ะ
มันหูเบิดถ้าตะเส้นพี่ไปฮอดตะแขกมันหูจักเบิดเฮือนไผเฮือนไผมีแต่พี่น้องมันว่ะ
อืม
เออว่ะมึงมีพี่น้องหลายปานนี้มึงคือบ่มาอยู่นำพี่น้องใช่ป่ะ
เอามามันบ่อิสระ
อืม เอ้า
พวกนี้มันแบบ มันบ่มักอยู่แล้วภาษา
เฮือนพี่น้องเบิดบ่อยากปานนี้คือบ่มาอยู่เฮือนพี่น้องว่ะ
อยากอิสระ
เนี่ยคันห้านเนี่ยขายเครื่องอยู่ได้เชโนเลยก็มีเขาไม่อยากอยู่ไม่อยากหาเงินก็ได้
เดี๋ยวว่า
บอก สาวว่าอยู่นะ
อะไร ขายของ
โตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเฮาบ่ปาก ต้องงดโทรศัพท์แล้วนะนี่ บ่เว้านะ
เวลาเล่นโทรศัพท์ก็ดีนะ
บ่ดีนะ
มันบ่เว้านะ
มันบ่เว้าแม่เอ้ย
มันอยู่แต่กับโทรศัพท์ บ่ให้เบิ่งบ่ให้เล่นโทรศัพท์ข่อยสิว่าคันเบิ่ง
เอื้อยอันนั้นเราว่าเมื่อวานเนี่ยลูกข่อยบ่ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์แต่มันจังเว้าเป็นเนาะ
ก็แม่นน่ะ
มันเว้ากับไทเฮาพี่เนาะ
อืม บ่ให้เบิ่ง ว่าให้เด็กน้อยเบิ่งเขาให้อ่านหนังสือกอไก่ขอไข่พุ่น เบิ่งโทรศัพท์นะ มันจังได้เว้านำ
อีลุงเห็นบ่ ถ้าข้าวน่ะเนาะบ่มีโทรศัพท์ให้มันเบิ่งมันเว้าเป็นไวเห็นบ่ อีลุงเนาะ
เด็กน้อยลิ้นโทรศัพท์นี่คือหนังสือคือเขาเว้าบ่อยากเว้าเลยแหละ ใหญ่พุ่นแหละ มันเลยเป็นเออร์เลอร์ใส่กับการ์ตูนหั่นเลยบาดนี้ มันให้อยากเบิ่งก็บ่ให้มันเบิ่ง
อืม
สิคิดว่าโอ้มันฮู้กูสิเฮ็ดเวียกเอาการ์ตูนให้มันเบิ่งอย่าไปคิดเนี่ยนั่นน่ะ
จับกินเอง
มันให้มันให้มันเศร้าให้มันเศร้า
โทรศัพท์นี่มันยังเบิ่งลายในช่องทางเขายังไงเขาบ่ได้ให้จับอีกหน่อย
เบิ่งก็มาเลื่อนเบิ่ง
มันฮู้
มันฮู้เลื่อนเบิ่งอะ
ฮู้เอื้อนเบิ่งแต่บ่เว้า
มันบ่คือโทรทัศน์
ตุนตุน ฮู้เว้าแต่สำนั้น
เบิ่งแล้วก็จะได้คักๆเอาหัว อักๆๆๆเลย
อืม
เขาจะได้คักๆมันก็หัวน้ำเขาแล้วบัดนี้
ยาเลย บ่กินเลยเนี่ย ให้บ่คืนนี่แม่
บ่ หายสั่งกินข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วก็ เห็ดนมให้กิน กินข้าวแล้วก็ลิ้นลิ้นเฮิงเติบ
อืม
แล้วก็อยากกินนมจับเต้านมมาให้นมให้กิน กินนมแล้วก็ลิ้น
เออเบิ่งแมวให้แมวให้
ลิ้นจะคอยกับบริสน นางลุงก็นอนเซยเขาก็นอนเซย
บ่ให้เอื้อยนะบอก บ่ให้เอื้อยกินบอก
เพิ่นก็รับบาทนี่เกี่ยงไปเกี่ยงมารับเองนี่ มีไผสนเพิ่น
เอา
บ่อยาก
หนูถิ่มซื่อๆนะ
อิ่มเลยนะบ่อยากนะ
เอาแต่ว่าให้เอื้อยมันกิน ให้เอื้อยลุงกินเนาะ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบให้เอื้อยลุงกิน
อืม
เอาลูกอ่ะ อันนี้ก็บ้าน แม่เฒ่าเฮาอันนี้ก็บ้านแม่เฮาอันนี้ก็บ้านป้าเฮาอันนี้ก็บ้านลุงเฮามันว่ะ
อืม
นี่เฮือนหลังนี่หลังนี่มันสิบอก ป้าโตพี่น้องหลายแท้นี่ว่ะ
อืม
มึงคือบ่อยู่เฮือนพี่น้องมึงบ่ว่ะ
อืม
เขาก็จะท่วง
อืม
ผู้นี้ก็ขายเครื่องมีแต่เฮือนหลังบักใหญ่ไหน
เออ
มันสิค่ะ
สลายเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
พัดบ่อยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นเองพี่น้องนางน้อยนี่ก็แปลกคนได้นางอันนี้ก็ได้
เออ แต่ไปอยู่บนอื่น
เอออยากมาอยู่นำคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพออยู่น้ำผีน้ำหนองเองเนาะ
เออเฮายังว่าคนอื่นได้นี่
เอาไปอยู่น้ำผีน้ำหนองน้ำป่าน้ำดุ้งอาอาแล้วคือเฮาสิ
แม่นแหละ
เออ เราเช็ดคือคนนั้น หูกดจะพายลอย
อือ
บ่มีผีมีน้องเป็นคนเล่รถ
ญาติพี่น้องบักหลายๆหนึ่ง
ไปเทแบบพี่น้องมันก็หลาย
เอ้าพี่น้อง
คืออยู่เชโนอยู่ทางแบงนี่ก็มี ก็ได้คนทางแบงเชโนนี่ก็
ทางแบ่งนี่ก็มีพี่น้องเอ้ยนางน้อยจักเพิ่นเป็นอะไรยังวะ
ในการคิดอยู่ว่า
ไปก่อนเด้อ